ครับสำหรับผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้นะครับก็จะเป็นกลุ่ม Beauty นะครับบำรุงผิวขาวใสไร้ฝ้านะครับก็คืออยู่ในชุดของชุดไร้ฝ้านั่นเองนะครับก็จะประกอบไปด้วย Light Set นะคำว่า Light Set เนี่ยนะครับก็จะเป็นเซตในชุดไร้ฝ้าโดยเฉพาะเลยแล้วก็จะประกอบด้วย Light Cleansing 2 หลอดนะฮะ Light UV Protection 1 หลอด แล้วก็ Light Brightening Lotion นะ1หลอดนะครับหรือว่าท่านจะซื้อแยกก็ได้นะครับสามารถที่จะ ซื้อแยกเป็นแต่ละตัวได้เหมือนกันนะครับวิธีการนะครับก็คือวิธีการใช้เนี่ยเราต้องล้างหน้าด้วย Light Cleansing ก่อนใช่ไหมครับเมื่อล้างหน้าด้วย Light Cleansing เสร็จแล้วก็บำรุงด้วย Light Beauty นะฮะ Light Brightening นะไม่ใช่ Light Beauty Light Brightening Lotion เพราะว่า Bright ก็แปลว่า Bright ใสนะฮะ Brightening Lotion แล้วก็ตามด้วย Light UV Protection นะครับแล้วก็จะเป็นการ รักษาฝ้ามันจะค่อยๆจางลงนะที่ดีสุดยอดมากๆนะครับลูกค้าใช้เราเห็นผลครับ